วันนี้ก็จะมากินนี่นะครับผม ข้าวกะเพราเจนะครับ เอาเป็นแฟชั่นซะหน่อยแล้วกันนะครับผม เห็นเขากินกันนะครับ อีกอันหนึ่งเป็นข้าวเห็ดญี่ปุ่นผัดพริกสดเจนะครับผม อันนี้เอาไว้วันหลังนะ ขอกินข้าวกะเพราก่อนนะครับผม นี่นะครับ ข้าวกะเพราเจนะครับ ตัดภาพมาตอนเช้าเลยนะครับผม นิวข้าวเช้าแบบเรียบง่ายนะครับผม แกะเลย นะครับ เห็นไหม นี่เขาบอกเป็นโปรตีนถั่วเหลืองนะครับ เต้าหู้นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเรากินเลย หอมๆ เครื่องกะเพรานิดนึงนะครับ รสชาติดีครับ ใช้ได้ อร่อยนะครับ ทำเป็นเล่นอร่อยนะครับเนี่ย รสชาตินวลๆ เผ็ดนะครับ เค็มๆ นิดๆ แต่ไม่หวานนะครับ ข้าวก็อร่อยครับ ไป กินดีครับ กินดี คือปริมาณนี่ได้เยอะนะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ กินเมนูเจเจกันบ้างนะครับ แต่ผมไม่ได้กินเจนะครับ ผมอยากลองกับข้าวเจบ้างว่าอร่อยหรือเปล่า บอกเลยครับ อร่อย ดีอ่ะ นี่นะครับ เต้าหู้ชิ้นใหญ่ๆ นะครับ ท่านใดครับอยากลองเมนูเจนะครับ ถึงไม่ได้กินเจเป็นตามเทศกาล แต่ว่าเราอยากลองอาหารเจก็สามารถลองได้ครับผม อร่อยตามด้วยข้าวเข้าไป รสชาติเข้มข้น มาแบบนี้ทุกปีครับ นี่ครับ ตักราดบนข้าวลงไปนะครับ ราดให้ฉ่ำๆ พอมีน้ำผัดอยู่บ้างนะ เห็นไหมครับ คือน้ำซอสค่อนข้างจะเข้มข้นนะ กินกับข้าวได้สบาย โอ้โห ไปครับ หมดแล้ว ถือว่าเป็นอาหารเจที่อร่อยนะครับ แบบเบื้องต้นเลย ท่านใดสนใจนะครับ สามารถไปลองได้เลยครับ เซเว่นทุกสาขา เจอกันครับผม ไป